จีนสร้างห้องใต้ดินลับใต้สถานทูตใจกลางลอนดอนหวั่นเกิดข้อมูลรั่วไหล สำนักข่าว TheTelegraph ของอังกฤษได้เปิดโปงเอกสารลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน เกี่ยวกับแบบแผนการสร้างสถานทูตจีนแห่งใหม่ในกรุงลอนดอน แต่สถานทูตนี้ไม่ใช่สถานทูตธรรมดา เพราะมันถูกออกแบบให้มีห้องใต้ดินลับมากถึง สองร้อยแปด ห้อง และหนึ่งในห้องเหล่านั้นอยู่ใกล้กับระบบทางการเงินของอังกฤษในระยะห่างเพียงแค่ หนึ่ง เมตรเท่านั้น หนึ่งในห้องที่สร้างความกังวลมากที่สุดเลยก็คือ ห้องใต้ดินที่อยู่ติดกับสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่สำคัญที่สุดของอังกฤษ สายเคเบิลเหล่านี้ไม่ใช่สายอินเทอร์เน็ตทั่วไป แต่มันคือหัวใจของระบบการเงินของนครลอนดอน สายเคเบิลดังกล่าวเชื่อมโยงกับข้อมูลธนาคาร การโอนเงิน เงินเดือนประชาชน การชำระเงินออนไลน์ อีเมล ข้อความ และข้อมูลของผู้ใช้งานนับล้านคนรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของ London Internet Exchange หรือ แอล ไอ เอ็น จี ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์ข้อมูลแลกเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเชื่อมไปยังสายเคเบิลข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังสหรัฐอเมริกาอีกด้วย จากแบบแปลนที่เทเลกราฟได้มาเนี่ย พบว่าห้องลับหนึ่งตั้งอยู่ใต้ทะเบียนอาคารลูกเรือเดิม บริเวณมุมตะวันออกเฉียงเหนือของพื้นที่ระบบการเงินหลวง ห้องนี้มีลักษณะเป็นห้องใต้ดินทรงสามเหลี่ยมกว้าง สี่สิบ เมตร และลึกประมาณ สองถึงสาม เมตร ในเอกสารยังระบุว่าห้องใต้ดินแห่งนี้มีการติดตั้งระบบระบายความร้อนหลายจุด ผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณของการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กำลังสูง หรือโครงสร้างพื้นฐานของหน่วยกรองข่าวขั้นสูง เพราะอุปกรณ์ประมวลผลจำนวนมากย่อมต้องมีระบบระบายความร้อนที่ดี ด้านนักการเมืองฝ่ายค้านของอังกฤษได้ออกมาโจมตีรัฐบาลอย่างดุเดือด โดยระบุว่าการอนุญาตให้จีนมาสร้างสถานทูตในลักษณะนี้ เท่ากับเปิดทางให้จีนมีฐานปฏิบัติการสงครามเศรษฐกิจอยู่ใจกลางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ พวกเขาเตือนว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการทูต แต่เป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติ และยังมีรายงานระบุอีกว่า นายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ มีแนวโน้มที่จะอนุมัติโครงการนี้ ก่อนเดินทางไปเยือนประเทศจีนในช่วงต้นปีมกราคม สองพันยี่สิบหก เพื่อพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ยิ่งทำให้หลายๆคนตั้งคำถามว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มีแรงกดดันทางการเมืองหรือทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องไหม สถานทูตจีนแห่งใหม่ในลอนดอนอาจเป็นมากกว่าอาคารทางการทูต แต่ถูกตั้งคำถามว่าอาจเป็นศูนย์ข่าวกรองใต้ดินที่ตั้งอยู่ใกล้โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของระบบการเงินโลก คำถามคือรัฐบาลอังกฤษจะยอมแลกความมั่นคงของประเทศกับความสัมพันธ์ทางการทูตหรือไม่ และโลกต้องจับตาดูการตัดสินครั้งนี้อย่างใกล้ชิด คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารความมั่นคงระดับโลกแบบนี้นะคะ